แนะนำอุปกรณ์ ขั้นตอนแรกให้เด็กๆนำกระดาษสีมาพับครึ่ง หลังจากนั้นเด็กๆก็ใช้กรรไกรตัดกระดาษออกนะคะ หลังจากนั้นเด็กๆตัดกระดาษออกเป็นเส้นๆตามคุณครูนะคะ ในส่วนนี้ก็คือกระดาษที่จะนำมาทำเป็นกลีบดอกของดอกไม้ของเรานะคะ คุณครูก็ตัดออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นให้เด็กๆนำกาวมาติดด้านใดด้านหนึ่งของกระดาษนะคะ หลังจากที่เด็กๆติดกาวแล้วนะคะ เด็กๆก็นำกระดาษทั้งสองด้านมาประกบกันนะคะ จะออกมาในลักษณะของวงกลมค่ะ
เด็กๆทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ให้ได้กลีบดอกตามจำนวนที่ต้องการค่ะ
เมื่อเด็กๆทำกลีบดอกของเราเสร็จแล้ว เด็กๆก็พักทิ้งไว้ให้กลีบดอกของเราแห้งก่อนนะคะ
ในระหว่างที่เรารอในส่วนของกลีบดอกให้แห้งนะคะ เราก็มาทำในส่วนของใบไม้ก่อนค่ะ ก็จะนำกระดาษสีมาฉีกเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ให้เด็กๆนำกาวมาทาในส่วนของใบไม้นะคะ หลังจากนั้นใช้กระดาษสีที่เราฉีกไว้มาปะติดลงบนใบไม้ค่ะ
หลังจากนั้นเด็กๆก็ตัดในส่วนของดอกและส่วนของใบออกนะคะ
ต่อไปเราก็จะมาทำในส่วนของดอกไม้นะคะ ให้เด็กๆนำกาวมาทาในส่วนของดอกไม้ค่ะ จากนั้นให้เด็กๆนำกลีบดอกที่เราทำไว้มาติดบนดอกไม้ให้ทั่วเลยนะคะ คุณครูก็ติดดอกไม้ของคุณครูเสร็จแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปให้เด็กๆใช้กาวทาในส่วนของด้านหลังดอกไม้นะคะ หลังจากนั้นให้เด็กๆนำตะเกียบติดลงไปค่ะ เราก็จะมาติดส่วนใบของดอกไม้นะคะ เด็กๆก็ใช้กาวติดลงบนตะเกียบและนำใบไม้มาติดนะคะ ดอกไม้ของคุณครูก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมเอาดอกไม้ไปไหว้คุณพ่อนะคะ